ต้องบอกว่ารู้จักคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีค่ะสำหรับทางด้านพระเอกดังค่ะคุณโป๊ปธนวรรธน์ที่ปัจจุบันเนี่ยอายุ 41 ปีค่ะโดยคุณโป๊ปธนวรรธน์ค่ะอยู่ในสังกัดของช่อง 3 มาตั้งแต่ปี 2553 มีผลงานละครหลายเรื่องที่มีชื่อเสียงโด่งดังไม่ว่าจะเป็นดอกส้มสีทองคุณชายปวรุษสามีตีตาแต่ว่าผลงานที่ทำให้คุณโป๊ปธนวรรธน์โด่งดังเป็นพลุแตกจนปัจจุบันเนี่ยก็คือเรื่องบุพเพสันนิวาสค่ะที่ได้รับบทเป็นหมื่นสุนทรเทวาหรือที่เราเนี่ยเรียกติดปากกันว่าคุณพี่หมื่นในเรื่องบุพเพสันนิวาสคู่กับทางด้านนางเอกสาวคู่ขวัญค่ะคุณเบลล่ารานีแคมเปญกับบทกาลเกตแล้วก็เกศสุรางในร่างเดียวกันต้องบอกว่าละครเรื่องบุพเพสันนิวาสเนี่ยเป็นละครที่มีเรตติ้งสูงที่สุดในยุคดิจิทัลและประสบความสำเร็จในแง่ของกระแสและรางวัลแบบมากมายนับไม่ถ้วนเลยซึ่งในเวลาต่อมาค่ะในปี 2565 ก็มีภาพยนตร์เรื่องบุพเพสันนิวาส 2 ที่แสดงร่วมกับทางด้านสาวเบลล่ารานีเหมือนเดิมค่ะซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะเป็นภาคต่อของละครเรื่องบุพเพสันนิวาสที่ได้รับความนิยมอย่างมากในปี 2561 และภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะก็ได้การตอบรับที่ดีเช่นเคยจากผู้ชมทำรายได้ค่ะรวมทั่วประเทศเนี่ย220 ล้านบาทภายใน 7 วันแรกที่เข้าฉายและในปี 2566 ค่ะคุณโป๊ปธนวรรธน์ก็ยังคงมีผลงานที่น่าสนใจแล้วก็ได้รับความนิยมจากแฟนๆอย่างต่อเนื่องกับละครเรื่องพรหมลิขิตค่ะที่เป็นภาคต่อของบุพเพสันนิวาสแล้วก็บุพเพสันนิวาส 2 โดยคุณโป๊ปเนี่ยรับบทบาทในละครเรื่องนี้ได้รับความสนใจจากผู้ชมไม่น้อยค่ะซึ่งบทของเขาเนี่ยท้าทายแล้วก็ได้รับคำชมจากทั้งคนดูแล้วก็นักวิจารณ์ค่ะและนับตั้งแต่จบผลงานปี 2566 ค่ะเรื่องละครเรื่องพรหมลิขิตเนี่ยทางด้านคุณโป๊ปธนวรรธน์ก็ไม่มีผลงานอีกเลยเป็นเหตุให้แฟนคลับค่ะมีการออกมาตั้งกระทู้ถามในครั้งนี้ว่าปีนี้ค่ะ 2568 เนี่ยเราจะได้เห็นละครเรื่องใหม่ของโป๊ปธนวรรธน์หรือไม่ค่ายไหนนางเอกคือใครเพราะว่าคุณโป๊ปธนวรรธน์ก็ต้องบอกว่าไม่มีละครมานานแล้ว 1 ปีเต็มๆค่ะตั้งแต่จบเรื่องพรหมลิขิตไปค่ะส่วนในอินสตาแกรมของเจ้าตัวเนี่ยก็ไม่เห็นมีการเคลื่อนไหวอัปเดตว่ากำลังถ่ายละครเรื่องไหนอยู่เลยมีเพียงแต่ช่วงต้นปีค่ะคุณโป๊ปธนวรรธน์มาถ่ายปฏิทินช่อง 3 แต่ว่าไม่มีการอัปเดตผลงานใดๆก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยอยากรู้อยากทราบแล้วก็อยากติดตามผลงานของพระเอกดังค่ะ และนอกจากนี้ก็มีชาวเน็ตค่ะเข้ามาตอบคำถามถึงเรื่องนี้ที่มีการตั้งกระทู้ถามหาคุณโป๊ปธนวรรธน์กันเขาบอกว่าเท่าที่รู้เนี่ยเหมือนปีที่แล้วพี่โป๊ปได้ไปสวัสดีกับคุณดิวปิ่นซึ่งคิดว่าเร็วๆนี้พี่โป๊ปคงจะมีละครแน่นอนละครใหม่คงเปิดกล้องเปิดโพอีกนานเลยเพราะละครในสต็อกของช่อง3เนี่ยก็คือเป็น10เรื่องรอออนอยู่หลายเรื่องคงระบายละครเก่าให้หมดก่อนพระนางตัวท็อปรวมถึงพี่โป๊ปคงได้เห็นเรื่องใหม่แหละก็เป็นว่าค่ะรอติดตามว่าเมื่อไหร่ที่เราจะได้เห็นผลงานคุณโป๊ปธนวรรธน์ค่ะ ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิว